เขามากันจริงๆด้วย ให้ดู รถลุงใหญ่ ให้ดูรอบๆ ที่นี่สุสาน สุสานคริสต์ วัด บางนกแขวก สมุทรสงคราม นอนกันเพียบเลย นอนกันเยอะ
ไปสิ เอาไงวะเฮีย
เออสวัสดี
แล้ววันก่อนมาป่ะหรือตอนกุดจีนที่วิ่งบืดบืดเข้ามา
เออมา
รถแก๊สอะ
ก็ไป
และถุงพลาสติกนะครับพี่น้องก็รบกวน
อืม
มองซ้ายมองขวาครับถุงดำเราไว้ทุกที่นะครับใกล้ตรงไหนก็เอาไปทิ้งตรงนั้นนะครับนะเพื่ออาสนวิหารเพื่อสุสานของเรานั้นจะได้
จานเจ๊ จานเจ๊
สะอาดสะอ้านสวยงามนะครับก็ขอบคุณในความร่วมมือของพี่น้องทุกๆคนเลยนะครับ
อืม อืม
นะ
อืม ดูเศรษฐกิจไม่ดี คนทำบุญน้อย
ก็พี่น้องระวังสักนิดนึงนะครับตรงนี้จะเป็นทางที่จะซุดนิดนึงนะครับ
หมูตาย สวยดีขอถ่ายหน่อย สวย มองดูดี มีระดับ สัมพานเหรอ อืม เปโตเหรอ อืม อืม เจออีกแล้วป่าซีพี เจ้าเก่า เออ เข้าไปในโรงเรียน เดี๋ยวจะไปเจอนี่ ขันผูกเชือก ห้องน้ำเขาดี พี่เสียมว่า สุดสุโขทัย อืม อ้าวมันยายอยู่นี่อ่ะ
ไม่เดี๋ยวต้องไปวัดเพลงอีกใช่ไหม
เออว่าอย่าแยกไอ้รนอยู่กับย่า
ซื้อนี่ไปเลย
ดอกไม้ขายดี วันนี้วันวาเลนไทน์คนตาย ไปอีกแล้วเจ๊ห้องน้ำ ซิสเตอร์รวย ดูแล้วกัน คนดอกไม้ไว้ขนาดนี้ นี่เป็นวัดน้อย วัดน้อย นี่ก็เป็น บริเวณ บริเวณ โรงเรียนอนุบาล อืม ลุงใหญ่จะพาไปดู เอ่อ ไปดูขันผูกเชือก ไม่เข้าใจทำไมผูกเชือก อืม อืม ให้ฟังครูนิมิตฮากิมเต็กพูด ลุงใหญ่ไม่ต้องพูด เดี๋ยวค่อยดูนะ โทโทอยู่ เจโทมา ก็แค่ พามาดูขันผูกเชือก เห็นไหมขันผูกเชือกจริงๆด้วย นี่ฝรั่งไม่เข้าใจ ทำไมขันต้องผูกเชือกด้วย ฝรั่งงงชิบหาย ผูกเชือกทำไมขัน โอ้กลัวขันหาย โอ้ พระเจ้า ช่วยกล้วยทอด โอเคกลัวขันหายครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในไม่แน่ออนทัวร์ เดินคุยลุยไทยครับโดยลุงใหญ่ใจดีขอบคุณมากครับที่ติดตามสวัสดี ให้ดูอีกที ขันหายจริงๆด้วย